นี่กี่นิ้วนี่กี่นิ้วนี่
5 นิ้ว
5 นิ้วนะครับเราจะจำตรีโกณกับสูตรมือนะครับ5 นิ้ว1 2 3 4 5นะครับมุมมาตรฐานมี5มุมนะที่ทุกคนที่เรียนตรีโกณจะต้องจดจำก็คือมุม0 30 45 60 แล้วก็
90
90 จากซ้ายไปขวาดูนะ0 30 45 60 90ถ้าเราเขียนมือขวา เราก็ยกมือซ้ายขึ้นมาดูแบบนี้ กลับกันถ้าใครเขียนมือซ้ายก็ยกมือขวามาดูแบบนี้ข้อตกลงเหมือนเดิมก็คือจากซ้ายไปขวาก็คือมุม0 30 45 60 90และค่าฟังก์ชันตรีโกณนะครับ3ค่าหลักที่เราควรจะได้ก่อนก็คือค่าไซน์ค่า cos และก็ค่า tan นะครับซึ่งมันจำไม่ยาก ถ้าตรีโกณสูตรมือนะครับค่าไซน์เนี่ยไซน์มันจะพ้องกับซ้ายไซน์ซ้ายนะครับอย่างเช่นว่าถ้าครูพับนิ้วนี้ลงมาซึ่งหมายถึงมุมเท่าไหร่ครับ
30
30ทางซ้ายมีกี่นิ้ว
1 นิ้ว
ทางซ้ายมี1นิ้วไซน์เท่ากับรูทซ้ายส่วน2เนี่ยเราทำมือเขียนแบบนี้นะไซน์เท่ากับรูทก็ทำสัญลักษณ์เลยรูทซ้ายส่วน2รูทซ้ายก็คือรูทอะไรครับมีกี่นิ้ว1นิ้วก็คือรูท1ส่วน2รูท1มีค่าเท่ากับ1เพราะนั้นไซน์ของมุม30ก็เท่ากับ1ส่วน2นะครับถ้าไปเป็นทศนิยมก็นำ2หาร1ก็ได้ 0.5 นั้นก็ว่าไปอีกไซน์ซ้าย cos ขวาไซน์รูทซ้ายส่วน2 cos รูทขวาส่วน2 cos ขวาทางขวามีกี่นิ้วครับ
3
รูทขวาส่วน2นั่นหมายความว่ารูทขวาก็คือมี3นิ้วใช่ไหม cos ก็จะเป็นรูท3ส่วน2เนี่ยรูท3มันก็เป็นจำนวนอัตตกยะมีค่าประมาณ 1.732 นะครับ tan เป็นอัตราส่วนระหว่างไซน์กับ cos เมื่อนำไซน์หารด้วย cos นะครับมันจะได้เป็นค่า tan ถ้าเราใช้สูตรรูทซ้ายส่วน2หารด้วย cos รูทขวาส่วน2ไซน์รูทซ้ายส่วน2 cos รูทขวาส่วน2มาหารกันเนี่ย2กับ2มันก็จะตัดกันนะครับเราพลิกจากหารเป็นคูณก็เป็น2ส่วนรูทขวาเนี่ย2กับ2ก็ตัดก็จะเหลือรูทซ้ายส่วนรูทขวา tan รูทซ้ายส่วน2 cos รูทขวาส่วนโทษไซน์รูทซ้ายส่วน2 cos รูทขวาส่วน2 tan คือไซน์ส่วน cos ก็จะได้เป็นรูทซ้ายส่วนรูทขวา tan รูท1ส่วนรูท3รูท1ก็ได้1ก็ได้เป็น1ส่วนรูท3คราวนี้ข้างล่างติดรูทเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแม่ติดรูทได้โดยการนำรูท3คูณทั้งเศษและ
ส่วน
ก็จะได้เป็นรูท3ส่วน3เนี่ยทำมุม30ได้แต่เดี๋ยวก็ทำมุม45ได้แล้วก็ทำมุม60ได้ทำมุม90ได้ทำมุม0ได้โดยจำสูตรว่า ไซน์ซ้ายใช่ไหมพ้องเสียงใช่ไหมไซน์ซ้ายไซน์ root ซ้ายส่วน
รูท
สอง cos root ขวาส่วนสอง tan root ซ้ายส่วน
สอง
root
ขวา
และสิ่งที่ต้องรู้เพิ่มเติมก็คือ root หนึ่งก็คือรากที่สองของหนึ่งเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับ root สี่รากที่สองของสี่ก็คือสองแล้วก็รากที่สองของตัวเดียวกันคูณกันก็จะได้เป็นจำนวนที่อยู่ข้างใน root สองคูณ root สองก็ได้เป็นสอง root สามคูณ root สามก็ได้เป็นสามนะครับ ต้องหมั่นทบทวนหมั่นทำเยอะๆ แล้วสิ่งที่เราไม่รู้เราก็จะรู้เพิ่มเติม สิ่งที่ไม่จำก็จะจำเพิ่มเติม เอาความรู้ที่อยู่ในกระดาษอยู่ในหนังสืออยู่ในสมุดมาใส่ในนี้ใส่ในอะไร
สมอง
สมองนะครับไม่มีใครเก่งโดยไม่ดูไม่ฝึก โอเค โอเค ซ้อมต่อ